อ่ะ มาเริ่มกันนะ อันนี้ครูจะสอนเกี่ยวกับการใช้งานของเว็บนะครับ ก่อนอื่นเราก็ต้องเข้ามาตรงส่วนนี้ก่อนเนาะ ในเว็บไซต์ตามนี้นะ ตามลิงก์ที่ครูให้ไปตรงนี้ ก็ที่มาพูดเพราะว่าเห็นเราบอกว่าถ้าไม่พูดก็ขี้เกียจไปนั่งอ่านมันเสียเวลานะครับ คราวนี้ก็มาสมัครโดยการใส่อีเมล address ของเราเองลงไป ซึ่งต้องเป็นอีเมลจริงด้วย ไม่งั้นเวลายืนยันตัวเองมันจะมีปัญหา password กรุณาใส่แล้วจำให้ได้ด้วยว่าคืออะไร เอ่อ เว็บไซต์ เว็บไซต์ name นี่แล้วแต่เราเลยอยากตั้งชื่ออะไร มันจะมาอยู่ข้างหน้าชื่อของเขา สังเกตเว็บเขาชื่อ ศูนย์สามตัว webhost dot com ใช่ไหม ถ้าเราตั้งชื่อเว็บ name ว่าอะไร มันก็จะมาอยู่ข้างหน้า เช่น ขวัญจุดศูนย์สามตัว webhost dot com อ่า เราก็ต้องมานั่งกรอกให้เรียบร้อย แล้วก็มาติ๊กว่าฉันไม่ใช่เป็นโปรแกรม ฉันคือคน แต่ถ้าไม่ถามก็ไม่เป็นไร แล้วก็มากดเลย get free hosting เพื่อทำการสมัคร host นั่นเอง อ่า คราวนี้ก็ค่าสมัครได้ปุ๊บจะเข้ามาหน้านี้ พอเข้ามาหน้านี้เสร็จปั๊บสังเกตหัวข้อข้างบนเราอยู่ขั้นตอนที่หนึ่งคือสมัคร Account แล้ว ต้องเข้าหัวข้อที่สองในอีเมล Confirm ให้เรียบร้อยว่าเรายืนยันตัวเอง ว่ามันเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวตัวอย่างครูก็จะมีในการเข้าเมลไปให้ดู นี่ ถ้านี้เข้าเมลมา ก็จะไปดูว่าเป็นยังไงบ้าง ถ้ามีมาปุ๊บก็กดเลย click to ตรงนั้นให้เรียบร้อย มันก็จะขึ้นมาอีกหน้าหนึ่งเป็นการยืนยันว่า เอ้ย นี่คือเราคือตัวตนที่แท้จริง ไม่ได้เอาเมลอื่นมาใช้งาน อ่า อีเมลเรียบร้อย คราวนี้พออีเมลเรียบร้อยปุ๊บ หน้าที่ต่อไปคือเราก็ต้องทำการทำงานอื่นๆของมันด้วย สังเกตมี สาม สี่ ห้า เราก็ควรกรอกข้อมูลให้ครบนะครับ คลิกที่ปุ่มแล้วก็เข้าได้เลย คราวนี้ building website อันนั้นก็คือชื่อเว็บเรา เวลาเข้าลิงก์เว็บก็จะชื่อนั้น ครูตั้งชื่อเว็บเมื่อกี้เป็นขวัญหนึ่งสองศูนย์จุดศูนย์สามตัวเว็บ web host tab web host app dot com อ่า ตอนนี้มันยังไม่เกิดอะไรขึ้น เพราะว่าครูยังไม่ได้อัพข้อมูลขึ้นเว็บจริง มาเลยกลายเป็นหน้าเว็บของโปรแกรมเขา วิธีทำก็คือสังเกตเมนูด้านบนด้วยมี build website จะอยู่หัวข้อในการอัปโหลดอันที่สามนั่นเอง พอกดปั๊บ มันก็จะมีปุ่มคำว่า upload file now พอเรากดปุ๊บก็จะขึ้นมาอีกหน้าหนึ่งเพื่อให้เราทำการ เลือกไฟล์ที่เราต้องการอัพ จะมีทั้งหมด สาม ตัวให้เราเข้าไปที่ public dot html อันนั้นก็คือโฟลเดอร์งานหลักของตัวเซิร์ฟเวอร์เรา จะเข้าทางซ้ายหรือกดดับเบิลคลิกทางขวาก็ได้ ตอนนี้มันบอกว่า no file in the folder คือยังไม่มีโฟลเดอร์ เออ โทษครับ ยังไม่มีไฟล์ในโฟลเดอร์ หน้าที่ของเราคือเข้าข้างบนครับ ปุ่มที่เป็นรูปอ่าก้อนเมฆ พอกดปุ๊บ มันก็จะเลือกคำว่า select file หน้าที่เราคือก็เลือกไฟล์ที่ต้องการ ในการเลือกไฟล์แนะนำเป็นให้เลือกไฟล์ที่ยังไม่ใช่โฟลเดอร์รูปภาพและไม่ใช่ไฟล์ Photoshop เพราะว่าถ้าเป็นโฟลเดอร์รูปภาพ เอ่อ มันต้องมีการสร้างโฟลเดอร์ก่อน ส่วนไฟล์ Photoshop ถ้าเอาอัพขึ้นไปด้วยจะทำให้เปลืองพื้นที่ เพราะการเราเช่าพื้นที่ก็จะ ฟรีเนี่ยจะมีจำนวนจำขนาดจำกัด อ่า พอเรากดอัปโหลดเสร็จปุ๊บก็จะได้มาไฟล์ไปทั้งหมดเรียบร้อย ถ้าดูเช็คดูด้วยว่าตัวไหนขาดไหม ถ้าขาดก็อัพเพิ่มไป ขั้นตอนต่อไปสังเกตก็คือ มันจะมีเกี่ยวกับโฟลเดอร์รูปภาพด้วย เดี๋ยวเราก็ต้องมาทำการสร้างโฟลเดอร์ โดยการคลิกขวาแล้วเลือกคำว่า new folder พิมพ์เลย imgs เออ โทษครับ images image แล้วเข้าไปในโฟลเดอร์ image หน้าที่เราทำเหมือนเมื่อกี้ เปลี่ยนจากการเอาเว็บเข้าไปใส่ อันนี้คือการเลือกรูปภาพของเราเอง การเลือกรูปภาพตรงนี้ให้เราค่อยๆทำดีกว่า อันนี้ครูคุมเพราะว่าไฟล์มันน้อย ค่อยๆทำ เพราะว่าถ้า เอ่อ อัพทีเดียวทั้งหมดบางทีไฟล์บางไฟล์มันจะใช้ไม่ได้ เราค่อยๆทำทีละสิบทีละสิบอะไรก็ว่าไป อันนี้คุณมาลองกด refresh ดูว่าเป็นยังไงบ้างระหว่างรอ อ่า ตอนนี้เค้าโครงเว็บก็คือขึ้นมาแล้ว แต่รูปภาพยังไม่มาเพราะว่ามันทำการอัปโหลดอยู่ เราก็ต้องรอต่อไป นี่ เจ็ดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์แล้ว รอไปจนครบ แล้วเราก็อย่าลืมเช็คด้วยว่าโฟลเดอร์ครบไหม ตัวอย่างที่กูทำตรงนี้เป็นเว็บแห้ง หรือก็ที่เรียกเป็นว่าเว็บ html เฉยๆ ที่ไม่มีฐานข้อมูลใดๆเลย อ่า อันนี้รูปภาพเข้ามาแล้ว พอ refresh ปุ๊บ นี่ ตอนนี้ปัญหาครูคือครูไปอัพทั้งหมดเลย อัพโหลดรูปภาพทั้งหมด ทำให้รูปภาพทั้งหมดไม่เข้ามาจริง รูปภาพที่ชื่อว่าเพจไม่มาด้วย ก็เลยทำการเลือกเข้าไปใหม่อีก เพจทั้งสี่ตัวไม่ยอมมา การเลือกรูปภาพก็อย่างที่บอก เอาทีละสิบ สิบ สิบก็ได้ครับ ค่อยๆทำ ไม่ต้องเร่งรีบ อันนี้สังเกตจังหวะครูก็หยุดบ้างไม่หยุดบ้างนะ อ่า คราวนี้ มาลองดู อ่ะ ยังไม่มา รอแป๊บนะครับ อ่า สังเกตว่าไฟล์รูปมาแล้วเพจทั้งสี่ตัวของครู ครูก็จะไปหน้าเว็บตรงนู้นแล้ว refresh พอ refresh ปุ๊บ อ่า รูปภาพขึ้นมาเรียบร้อย แล้วก็สามารถกดใช้งานได้ปกตินะครับ อันนี้ก็จบในส่วนของเว็บธรรมดาก่อน เดี๋ยวข้างหน้าครูจะมาสอนเว็บที่มันเป็นตัวฐานข้อมูลอีกทีหนึ่งนะครับ อ่า แล้วอย่าลืมด้วยนะ สาม สี่ ห้า อะไร